วันนี้จะมาคาลิเบรตปรับค่านะครับ เครื่องวัด EC มี สอง เครื่อง เครื่องนี้เป็นดูดิจิตอลนะครับ เครื่องนี้เครื่องนี้ค่าค่าตรงแล้วนะครับ แต่เครื่องนี้ยังไม่ตรงนะครับ วิธีก็คือจุ่มน้ำยาครับ อันนี้จะเป็นน้ำยาสำหรับคาลิเบรตนะครับ น้ำยา สั่งในแอปส้มนะครับ จุ่มน้ำยานะครับ อุณหภูมิ สามสิบ นะครับ ค่าที่ได้ จะต้องเป็น หนึ่งห้าห้าสอง นะครับ ตัวนี้ได้ หนึ่งสี่เจ็ดสอง นะครับ วิธีก็คือกดชิปค้างไว้ครับ ให้มันกระพริบนะครับ เราก็กด off on นะครับ เพื่อเพิ่มค่าขึ้น ให้ได้ หนึ่งห้าห้าสอง นะครับ พอได้แล้วก็กดชิปค้างไว้ครับ ครับ นี่ครับ ค่าที่จะได้หลังจากคาลิเบรตแล้วนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ